Self love คืออะไร และการรักตัวเองเนี่ยหมายความว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่า หลายๆ คนนะคะ อาจจะมีคำถามพวกนี้อยู่ในหัวใช่ไหมคะ แต่จะบอกเลยว่าการรักตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีซะด้วยซ้ำนะคะ การรักตัวเองหรือว่า self love เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการรักคนอื่นได้ดีขึ้นด้วยนะคะ หลายๆ คนที่รู้สึกว่าฉันยังรักตัวเองไม่พอ ยังไม่มั่นใจในตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอในบางวันนะคะ เรามี เจ็ด อย่าง เจ็ด เทคนิคด้วยกันนะคะ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยแหละ เพื่อจะทำให้เรามีเลเวลของ self love ที่ดีมากขึ้นนะคะ ไปดูกันค่ะว่า เจ็ด อย่างเนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะก็คือ treat yourself with kindness หรือว่าใจดีกับตัวเองหน่อยนั่นเองค่ะ จริงๆ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่าคนที่เราคุยด้วยมากที่สุดเนี่ยก็คือตัวเองนะคะ เราขอยกตัวอย่างของเราเองแล้วกันนะ จริงๆ เราเป็นคนที่มี negative self talk เรื่องความสวยมาตั้งนานแล้วนะคะ จะมีความคิดว่าตัวเองเป็นคนไม่สวย แล้วก็จะพูดกับตัวเองด้วย แล้วก็พูดในบทสนทนาที่เราคุยกับเพื่อนด้วยนะว่าเออเราเป็นคนที่ไม่ได้ขายสวย ฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วนะเราก็ตั้งใจกับตัวเองเลยว่าเราจะเลิกพูดคำนี้แล้วว่าเราเป็นคนไม่สวย คุยกับตัวเองด้วยภาษาที่เป็นบวก อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็คือการ print positive affirmation มาพูดกับตัวเองนะคะ เดี๋ยวจะขอเปิดให้ดูเลยละกันเนาะ จะมีประโยคอย่างเช่น I glow from the inside and out ก็คือฉันสวยตั้งแต่ภายในยันภายนอกไปเลย My body is beautiful and unique as it is ก็คือร่างกายของฉันมันสวยแล้วมันก็แตกต่างจากคนอื่นก็ไม่เห็นเป็นไร เพราะว่าแต่ละคนก็มีความสวยในแบบของตัวเองได้นะคะ แล้วก็มีแบบ affirmation สิ่งมากมายเลย เดี๋ยวจะขอ list ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะคะเผื่อใครอยากต้องการประโยคดีๆ เอาไปพูดกับตัวเอง หรือว่าเอาไปแบบใส่เป็น wallpaper ให้ตัวเองนะคะ ข้อ สอง นะคะก็คือ surround yourself with positivity ค่ะ เราว่าการที่จะล้อมรอบตัวเองด้วยแบบสิ่งที่เรารักที่เราชอบเพิ่มพลังบวกให้เราก็เป็นอะไรที่สำคัญมากเลย คือไม่ว่าจะเป็นการแบบหากิจกรรมที่เราชอบทำแบบเรื่อยๆ ออกไปกินข้าวกับเพื่อนหรือว่าเจอเพื่อนที่ให้พลังบวกเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการแบบให้กำลังใจเราให้คำปรึกษาที่ดี หรือว่าเขาเป็นคนที่แบบหน้าตา happy เราอยู่ด้วยแล้วเราก็ happy มีความสุขนะคะแล้วว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากเลย อย่างที่เราเคยบอกไปในวิดีโออื่นๆด้วยเนาะว่าจริงๆเราอ่ะเป็นผลลัพธ์ของคนรอบๆตัวเราเนี่ยแหละประมาณ ห้า คนเนาะเลือกให้ดีนะคะ ถ้าเกิดเราล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่ positive คนที่เก่งพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเราก็จะเป็นคนแบบนั้นเช่นกันค่ะ ข้อที่ สาม นะคะก็คือ physical self care ค่ะ ซึ่งอันนี้จะพูดถึงความแข็งแรงของร่างกายของเรานะคะ จะบอกว่าช่วงหลังๆมาเนี่ยเราดูยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะ ไม่แน่ใจว่าอเมริกาหรือเปล่านะ รายการชื่อ Impact Theory นะคะ เจ้าของช่องจะชื่อ Tom Bilyeu นะคะ เขาจะชอบเน้นถึงความสำคัญของ physical health หรือว่าความแข็งแรงของร่างกายมากเลย ก็คือการกินให้เพียงพอกินให้ healthy ออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอให้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา เขาบอกว่าร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของการทำทุกๆอย่าง คุณจะไม่สามารถไปถึงเป้าหมายของคุณได้เลย ถ้าเกิดร่างกายของคุณไม่แข็งแรงและสุขภาพของคุณมันไม่ดีอะอย่างที่ เราพูดเสมอเนาะ basic ของการดูแลสุขภาพก็คือการกินให้ healthy แล้วก็การออกกำลังกาย แต่หลาย ๆ คนก็อาจจะมีเรื่องของความแบบขี้เกียจไม่รู้จะลากตัวเองไปยิมยังไง การกิน healthy รู้สึกมันยากเหลือเกิน ก็วันนี้ขอมี trick เล็ก ๆ น้อย ๆ นะคะ มาแบ่งปันกับทุกคนละกัน อย่างแรกนะคะก็คือการเสพ healthy lifestyle ของคนอื่นนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี YouTube นะคะ เป็นแรงบันดาลใจ ให้เราเห็นจนผ่านตาว่า เอ้ยเขากินอะไรเขาออกกำลังกายยังไงเขาใช้ชีวิตยังไงให้ความ healthy มันไม่ยากเกินไปสำหรับเรา เหมือนเราดูแล้วเราก็ทำตามจนมันซึมซับกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือการเอาชุดออกกำลังกายนะคะมา mix and match ใหม่ให้ดูสนุกมากขึ้น หลายๆ คนอ่ะอาจจะแบบซื้อชุดออกกำลังกายทีนึงก็ซื้อเป็นเซตใช่ไหมแล้วเราก็จะใส่แต่เซตเดิม ถ้าเกิดอยากทำให้การออกกำลังกายมันสนุกมีสีสันมากขึ้น ก็อาจจะลองเอาชุดน้ำมาแบบ mix and match ใหม่ดูให้ดูแบบสนุกมากขึ้นมีกำลังใจในการแบบเออใส่ชุดสวยๆไปออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็คือการหากิจกรรมใหม่ๆ ที่ทำให้เราได้แบบออกไปขยับร่างกายอยู่ตลอดเวลา คืออย่างเราเองเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วเราก็จะมีการแบบเข้ายิมเล่น CrossFit ใช่ไหมคะ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามหากิจกรรมอื่นๆ ที่ได้ขยับร่างกายได้ออกกำลังกายไปด้วย ไปปีนผา ไปตีเทนนิส ก็เป็นกิจกรรมที่แบบได้ออกไปลองทำอะไรใหม่ ๆ แต่ว่ามันก็ได้ขยับร่างกายได้ใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆ แล้วก็ได้เพิ่ม skill ให้ตัวเองด้วยนะ เรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่สนุกมาก แล้วก็ได้สังคมด้วย ได้สุขภาพด้วย เออ เป็นอะไรที่แบบ win-win เลยค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือการหาตัวช่วยที่ดีนะคะ ในการทำให้เราหุ่นดีขึ้นนั่นเองค่ะ เราเนี่ยด้วยธรรมชาติแล้วอ่ะเป็นคนที่ผอมค่อนข้างง่าย ร่างกายก็คือจะเป็นแบบแขนขาเล็ก แขนขาลีบแต่ว่ามีพุงนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการกินคือสำคัญมากๆสำหรับเรา คือต้องกินแคลให้พอ คุมในเรื่องของ fat เรื่องของ carb ด้วยนะคะ หนึ่งในตัวช่วยที่เราใช้ตลอดเลยก็คือ plant protein นะคะ เพราะเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างแพ้นมวัวกินแล้วสิวจะขึ้นนะคะ เราก็เลยจะกิน plant protein เป็นส่วนใหญ่ ตัวที่เราได้มาลองล่าสุดนะคะ ก็คือ Proove Protein นั่นเอง ซึ่งเป็น plant protein เหมือนกันนะคะ ตอนนี้ที่ทานอยู่จะมี สองรสหลักๆนะ ก็คือ dark chocolate แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Earl Grey นะคะ จะเป็นรสชา ด้วยความที่มันเป็นรสชาเราก็จะทานตอนเราออกกำลังกายตอนเช้านะคะ แล้วก็สำหรับวันที่ออกกำลังกายตอนเย็นเราก็จะกิน dark chocolate นะ เพื่อจะได้ไม่มีคาเฟอีนด้วย ซึ่งจะบอกว่า Proove Protein นะคะ เขาจะช่วยทั้ง burn build แล้วก็ balance เลยค่ะ นอกจากอร่อยและอิ่มนานแล้วเนี่ยเขายังจะช่วย burn เอาไขมันออกมาเป็นพลังงานด้วย L-carnitine แล้วก็ เอ็ม ซี ที oil ด้วยนะคะ อีกอย่างนะคะเขาก็จะบิวกล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วยโปรตีนถึง สามสิบสอง กรัมต่อสกู๊ปนะคะ และสุดท้ายนะจะ balance ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ด้วยพรีไบโอติกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติที่ดื่มง่าย มีให้เลือกหลากหลายรสชาติมากๆเลยนะคะ ตอนนี้มีอยู่ ห้ารสชาติด้วยกัน และกำลังจะมีรสชาติใหม่ๆมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ จะบอกว่าตัวนี้คือในความเป็น plant based protein ก็คือเขาจะมีไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เราอะสบายท้อง ท้องไม่อืด ท้องไม่ผูกนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆนะคะ เกี่ยวกับแบรนด์ Proove เนี่ย ก็คือเขาอะ support self love ด้วยนะ ถ้าเกิดทุกคนไปดูใน ไอ จี ก็จะมี trick มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการกลับมารักตัวเอง self love อย่างเงี้ย มีมาให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ ใครที่สนใจอยากสั่งซื้อนะคะ สามารถไปดูในช่องทาง Shopee Lazada ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เหมือนเขาจะมีส่งฟรีอยู่ด้วยค่ะ ถ้าร่างกายแข็งแรงแล้วนะคะ ก็ต้องมาดูแลจิตใจกันบ้างค่ะ กับ mental self care นะคะ เราว่าจริงๆสำหรับ คนที่รู้สึกว่าเอ้ยจิตใจอ่อนแอช่วงนี้ไม่ได้มีเวลาดูแลตัวเองเลยแล้วว่าการที่ออกไปหากิจกรรมอะไรสนุกสนุกทำที่เรา enjoy หรือว่าไปเจอคนที่เราอยากเจอเราว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเนาะการที่เรามีความเครียดสะสมเป็นจำนวนมาก การที่เอ้ยเรามีปัญหาในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับแฟนอะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้แก้สักทีมันก็ส่งผลต่อจิตใจเราได้เหมือนกันนะฉะนั้นอยากให้ทุกคนจัดเวลาเพื่อแบบสะสางสิ่งที่มีอยู่ในใจ มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆ แก้กันไปนะคะ เพื่อให้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นค่ะ ข้อต่อมานะคะคือ spend some time alone หรือว่าการอยู่คนเดียวซะบ้างค่ะ หลายๆคนนะคะเหมือนอาจจะเป็นคนติดเพื่อนหรือว่าอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าการที่เราจะใช้เวลาคนเดียวเพื่อตกตะกอนความคิดหรือว่าสิ่งต่างๆในชีวิตหลายๆอย่างเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ติดตามช่องเราอยู่แล้วนะ ก็จะเห็นว่าเราเพิ่งไปขอนแก่นมานะคะ ไปเที่ยวคนเดียวมา หลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะแปลกๆนะทำไมไปเที่ยวคนเดียว เพื่อนก็มีสามีก็มีทำไมต้องไปเที่ยวคนเดียวด้วยนะคะ จริง ๆ เรารู้สึกว่าการที่มี internal conversation หรือว่าแบบมีบทสนทนาภายในกับตัวเองเรื่อยๆเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากมันทำให้เรารู้จักตัวเอง มันทำให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรา treat การคุยกับตัวเอง หรือว่าการตกตะกอนความคิดเป็นเหมือนแบบประชุมบริษัทเลยอะทุก ๆ สาม เดือนแล้วกันเป็นประชุมประจำไตรมาสกับตัวเองเนาะว่าแบบเฮ้ยผลประกอบการไตรมาสนี้เป็นยังไงบ้าง ตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้ แล้วเราไปถึงเป้าหมายหรือเปล่า ถ้าเกิดผลประกอบการยังไม่ดีเท่าที่คิด เราทำยังไงได้บ้างที่จะทำให้ผลประกอบการดีกว่านี้นะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้เวลากับตัวเองนานขนาดนั้น คือเราไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องแบบแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวคนเดียวนะ แต่ว่าลองใช้เวลาเริ่มต้นเล็กๆ สัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะ ลองแบบทบทวนกับตัวเองดูว่าช่วงที่ผ่านมาเนี้ยเป็นยังไงบ้าง เรา happy กับผลประกอบการประจำปีของเราหรือยังนะ ถ้าเกิดมีอะไรที่เราอยากเปลี่ยน เราเปลี่ยนได้ไหม เราทำอะไรให้ตัวเองสามารถเติบโตไปอย่างดีขึ้นได้บ้าง ถ้าเกิดรู้สึกว่าแค่คิดแล้วมันยังคิดวนไปวนมาอยู่ อาจจะลองเขียนออกมาหรือว่าพิมพ์ออกมาดูก็ได้ค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือ do something creative นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดหลาย ๆ คนที่ไม่ได้มาแนวศิลปะ แนววาดเขียนอาจจะมีแรงต่อต้านนิด ๆ กับข้อนี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าเราเข้าใจมาก ๆ เลย เพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งที่สมัยเด็กอะเราเก่งศิลปะ ตอนที่เราสอบสเก็ต ตอนที่เราเรียน high school อยู่อะเราได้อันดับ top ๆของห้องเลย ต่อด้วยการเรียน Art History อีก สอง ปีนะคะ ก็คือเป็นคนที่รักในศิลปะคนหนึ่งเลย แต่ว่าจะบอกว่าหลังจากช่วงเข้ามหาลัยก็ห่างหายจากวงการศิลปะไปเลย แต่จะบอกว่าอย่า limit ตัวเองด้วยการแบบวาดเขียนระบายสีอะไรอย่างเงี้ยเราว่าการทำอะไรครีเอทีฟเนี่ยมันทำได้หลากหลายรูปแบบมากๆเลย เหมือนการตัดวิดีโอการทำ YouTube สำหรับเราก็เป็นหนึ่งใน Creative Outlet ของเรานะ เป็นที่ที่เราได้มาปล่อยความ Creative ปล่อยของของเรา แล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราทำแล้วเรามีความสุขมากๆนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนนะคะ เราว่าการที่ทำให้ตัวเองกลับมาเริ่ม Creative ได้อีกครั้งก็คืออ่านหนังสือ non fiction นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกนิยายไซไฟ อะไรอย่างเงี้ยแล้วว่ามันจะทำให้เราแบบไม่ได้คิดอยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะ มันจะทำให้เราแบบเออมีจินตนาการที่สูงขึ้น บางทีอาจจะทำให้เราแบบเออมีความคิดไอเดียใหม่ๆได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้ไม่พูดไม่ได้นะคะ ก็คือการเขียน journal นั่นเองค่ะ การเขียน journal เป็นอะไรที่ทำให้เรากลับมารักตัวเองได้ง่ายขึ้นมากๆ แล้วว่ามันเป็นกิจกรรมที่ฮีลใจมากๆเลยนะสำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าใจตัวเอง รู้สึกว่าสับสนในตัวเอง มีความคิดเยอะมากมายอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลานะคะ การที่เขียนออกมาแล้วว่ามันจะช่วยทำให้เราแบบเข้าใจตัวเองมากขึ้น ถ้าเกิดเรามีเรื่องอยู่ในใจ มันทำให้เรายกโทษให้ตัวเองได้ง่ายขึ้น แล้วก็ move on ได้ดีมากขึ้นนะ อันนี้คือส่วนตัวของเรา ถ้าเกิดใครไม่เคยลองเขียนนะคะ ลอง method ของการเขียน morning pages ก็ได้ ก็คือตื่นมาปุ๊บเขียนเลย สาม หน้า ถ้าเกิดวันแรก ๆ ยังคิดไม่ออก ก็เขียนไปเลยคิดไม่ออก คิดไม่ออก คิดไม่ออก จนกระทั่งมีอะไรที่มันจะแบบโผล่มาในหัวเอง เพราะว่าสมองเราอะมันมีความคิดที่แบบจะผุดออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ เราแนะนำสำหรับคนที่รู้สึกว่าสับสนหาทางออกไม่เจอในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ลองคุยกับตัวเองผ่านการเขียนบันทึกดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะกับ เจ็ด trick ที่เรานำมาบอกนะคะ ในการกลับมารักตัวเองค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Bye.